ค่ะขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะคะ ทีมผู้ให้การสนับสนุนงานสัมมนาพิเศษครั้งนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่คอนเซปต์ของมิตรีค่ะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่ามิตรีคืออะไรกันนะ ก็จากที่ดรสราวุธเกริ่นเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดว่ามิตรีหมายถึงอะไรนะคะโอเคค่ะมิตรีคืออะไรนะคะเราก็เกี่ยวกับงานสัมมนาในวันนี้นะคะ มิตรีพันธมิตรเทค ทุน ทำเพื่ออุตสาหกรรมชุบโลหะไทยอย่างไรนะคะก็จากที่ทาง MTEC นะคะเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งทำงานเพื่อจะสนับสนุนการสร้างขีดความสามารถและก็ความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจของผู้ประกอบการในประเทศโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ กิจกรรมในช่วงนี้ที่ผ่านมาที่เราเห็นได้ชัดก็คือจะมีความสนใจจากผู้ประกอบการในการที่จะ implement เทคโนโลยีด้าน i4 Technology นะคะเพื่อยกระดับสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะคะ แล้วก็อาจจะต้องการทำ solution บางอย่าง อย่างเช่นการใช้เซ็นเซอร์ การใช้ Data การใช้ Machine Learning ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี demand เรียกร้องเข้ามาที่ MTEC ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าความต้องการในการพัฒนางานเหล่านี้ไม่ได้มาแค่ความต้องการเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ว่ามากับการที่จะมองหาทุนสนับสนุนในการที่จะทำงานพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของเราว่าเราอยากที่จะรวมกันแล้วก็หาการสนับสนุนหรือ support ในด้านที่จะทำให้เกิด adoption ของเทคโนโลยี 4.0 เหล่านี้ขึ้นนะคะสำหรับอุตสาหกรรมชุบโลหะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะรวมทั้งในส่วนของการที่จะต้องมีเทคโนโลยี funding แล้วก็ implementation หรือว่าวันนี้เราจะเรียกกันย่อๆว่า Tech ทุนและทำนะคะ Tech ก็คือเทคโนโลยี ทุนคือ funding ทำคือ implementation ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องทำเนี่ยเราก็คงอยากจะหา SI หรือว่า System Integrator ผู้จัดทำระบบดิจิทัล ซึ่งนอกจากเขาจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเกี่ยวกับดิจิทัลเทคโนโลยีแล้ว อยากให้เขามีประสบการณ์เฉพาะทางเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชุบโลหะไทยด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการทำการพัฒนาร่วมกันนะคะ ทั้ง Electroplater Surface Finishing Industry แล้วก็ SI System Integrator ค่ะจึงเป็นที่มาของวัตถุประสงค์ว่าเราต้องการที่จะเหมือนมีองค์คาพยพหรือว่า Unified Entity เพื่อที่จะ support Surface Finishing Industry นะคะในเรื่องของการ adopt เทคโนโลยีด้าน i4 นะคะแล้วก็อาจจะ provide ทุนตั้งต้นเพื่อที่จะทำให้สามารถทำงานได้ หรือว่าในองค์กรที่สามารถทำงานได้แล้วอาจจะเป็น co-funding ในการที่จะขยาย scale เทคโนโลยีที่ท่านทำได้นะองค์สถานประกอบการของท่านนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น support ด้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีผู้ประกอบการ SI นะคะที่ให้ solution หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ IoT หรือว่าแม้แต่ ERP ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นในการที่จะยกระดับขีดความสามารถด้าน 4.0 เช่นเดียวกันนะคะ จึงเป็นที่มาของมิตรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแล้วมิตรีคืออะไร แล้วก็มาดูkeyword ต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้อง องค์คาพยพเนี้นะคะก็จะมี Modern Manufacturing ซึ่งเป็นงานที่ทาง MTech พยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็ตั้งเป็นธีมงานวิจัยอยู่นะคะ นอกจากนั้นก็จะมี i4 Technology ซึ่งก็เป็น direction หลักสำคัญของสวทช เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อใครเราต้องการที่จะสนับสนุนกลุ่มเฉพาะที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีความ active มาก ๆ จากการที่ทุกท่านมาร่วมกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Thai Electroplater หรือว่าอุตสาหกรรมชุบโลหะหรือว่า Surface Finishing นะคะ จะเห็นได้ว่ามี M มากมาย มี I มี T ด้วยเราก็เลยมีตัวย่อว่า มิตรีค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วคำว่ามิตรเนี่ยมันก็มีความหมายตรงกับภาษาไทยด้วยก็คือมิตรีความเป็นมิตร ความเป็นเพื่อน ความเป็นร่วมทาง support ซึ่งกันและกันไปนะคะ มิตรีของเราเนี่ยสนับสนุนหรือว่ามีเป้าหมาย 3 อย่างร่วมกันนะคะ มิตรีหรือว่ามิตรีอันนี้คือพันธมิตร เทค ทุนทำนะคะ ซึ่งก็คือเทคโนโลยี funding implementation เพื่ออะไร เพื่ออุตสาหกรรมชุบโลหะไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคอนเซปต์ของมิตรีที่เรามารวมกันในวันนี้ค่ะ ทีนี้พอมาแยกย่อยนะคะองค์ประกอบต่างๆ เมื่อกี้เรามี tech มีทุนและมีทำด้านเทคโนโลยีนะคะ เราก็จะมีในส่วนของ MTech ก็จะเป็น Plate Mon หรือว่า Plating Monitoring Platform ที่ใช้ Data Analytics แล้วก็ Machine Learning นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีงานด้าน Modern Manufacturing อื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นด้าน tech สำคัญมากก็คือทาง Industry 4.0 แพลตฟอร์มของทางสวทช ค่ะ ก็จะสนับสนุนทั้งการ BOI Clinic สวทช นะคะ ให้คำปรึกษาด้านการขอรับการสนับสนุนจาก BOI นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านการสนับสนุน i4 Technology ผ่านทั้งทาง i4 Platform แล้วก็ SMC NECTEC ค่ะ ต่อมาจะเป็นสถาบันวิจัยโลหะวัสดุของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่า MMRI นะคะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านวัสดุนะคะ Material Analysis ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของ Network นอกจากจะเป็นสถาบันต่างๆ ที่ทำงานด้านวิจัยและเทคโนโลยีแล้วเราจะมีสถาบันที่สนับสนุนด้าน Network ทำให้พวกเรามาพบกันอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น TEPNet นะคะ สมาคมเครือข่ายอุตสาหกรรมชุบโลหะไทย Thailand Electroplating Industrial Network ค่ะ ก็จะเป็นสมาคมเป็นจุดรวมผู้ที่จัด community นะคะ มีอีเวนต์ต่างๆ ให้เราได้ไปร่วมกันอย่างเช่น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้มีท่านเข้าไปร่วม Manufacturing Expo ไหมคะ เรามีงาน Surface and Coatings Forum นะคะ ซึ่ง TEPNet เป็นผู้ร่วมจัดด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบริษัท Nexus Impact Innovation นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เหมือนชื่อเขาเลยค่ะ เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างภาควิจัยแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ จะเป็นคนที่ทั้งเข้าใจด้านเทคโนโลยีและเข้าใจความต้องการของผู้ประกอบการค่ะ นี่ก็คือ component หรือว่าองค์ประกอบหลักส่วนแรกก็คือด้าน tech ค่ะ ต่อมาเรามี tech อย่างเดียวคงจะไม่พอต่อการ implementation ใช่ไหมคะ เราต้องมีทุนค่ะหรือ funding นะคะมีหลาย ๆ สถานประกอบการเลยที่ต้องการขอรับการ support จาก BOI หรือว่า Board Investment of Thailand นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรตัวจริงเสียงจริงจาก BOI มาให้ข้อมูลกับกลุ่มอุตสาหกรรมของเราเลยนะคะ BOI ก็จะสนับสนุนด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือว่าทางต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านวิทยากรช่วยแนะนำนะคะ แล้วก็คำถามที่ตามมาจากคนสนใจขอ BOI ก็คือ แล้วเขาจะทำการลงทุนด้านไหนดี เขาจะวางลงทุนอย่างไรดี ซึ่งตรงนี้ค่ะทางสวทช BOI หรือว่าสถาบันวิจัยต่างๆ สามารถช่วยให้คำแนะนำในด้านเทคโนโลยีต่างๆ และช่วยวางแผนการลงทุนได้ประกอบกันไปนะคะ ถ้ามีลงทุนแล้วเราจะทำอย่างไรเราจะมาคุยกันในอีกสองช่องว่างนี้ นะคะจะเป็นที่สำคัญอีก ด้านหนึ่งนะคะก็คือเป็น NIA นะคะ NIA เนี่ยจะ support การจัดทำต้นแบบนะคะเป็นสเกลอุตสาหกรรมเลย หรือว่าการทำการตลาดการศึกษาตลาดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรจาก NIA เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีด้านการสนับสนุนเหมือนดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะขยายธุรกิจของท่านนะคะ ถัดมาอันนี้ก็สำคัญค่ะ iTap นะคะโปรแกรมสนับสนุนนะคะวิสาหกิจขนาดกลางและย่อมแล้วก็วิสาหกรรมไทยนะคะ ก็จะมี funding สำหรับ medium and small enterprises นะคะ support ผู้เชี่ยวชาญ support การดำเนินโครงการนะคะ ด้านวัสดุด้านวิเคราะห์ทดสอบต่างๆนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านน่าจะเกิน 80%เลยของทุกท่านในห้องนี้ เข้าเกณฑ์ของ iTap ค่ะ ต่อมาสุดท้ายนะคะก็จะเป็นทางด้านบพขบพขเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ทีนี้อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่สมัครเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นการรวมกลุ่มเป็นโจทย์ที่แชร์กันระหว่างหลาย ๆ บริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน แล้วเราต้องการพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่างเพื่อตอบ pain point เหล่านั้น อาจจะโดยสถาบันวิจัยต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนช่วงก่อนพักเที่ยงจะมีการระดมความเห็นถึงความต้องการด้านเทคโนโลยีจากทุกท่าน เพื่อที่ทำให้เราสามารถเข้าใจโจทย์และความต้องการของทุกท่านมากขึ้น เผื่อว่าเราจะสามารถนำโจทย์อันนี้ไปขอรับการสนับสนุนทำการวิจัยจากบพขร่วมกันด้วยต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามี tech เรามีทุน แล้วใครทำคะทำโอเค จะมีทำหนึ่งนะคะทำหนึ่งคือ System Integrator หรือว่าผู้จัดทำระบบดิจิทัลนะคะ จากที่ทำงานที่ผ่านมากับกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ผู้ที่สนใจในการที่จะทำ Tech i4 เนี่ย i4 Technology เนี่ยนะคะ จะพบว่าบางบริษัทก็มีความโชคดีที่มีวิศวกรเก่งๆ หรือว่าบุคลากรเก่งๆ อยู่ภายในโรงงานแล้วสามารถพัฒนา solution ได้เอง แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าคุณยังไม่มีบุคลากรด้านนี้โดยตรง เราก็สามารถมีคนที่ช่วย support ให้ท่านไปถึง i4 Technology ได้ อาจจะผ่านทางบริษัท SI ต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัทนะคะ SI สองบริษัทนะคะมาเปิดบูธข้างๆ ห้องสัมมนาเราด้วยบริษัทแรกนะคะ ชื่อบริษัท Manoshi Industry เขาจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการจัดทำเครื่องจักรสเกลอุตสาหกรรมเลยนะคะ ด้านเซนเซอร์ automation หรือว่าเราจะเหมือนจัดกลุ่ม SI กลุ่มแรกเนี่ยเป็นด้านฮาร์ดแวร์ automation ก็ได้ค่ะ SI กลุ่มที่ 2 นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติตัวแทนนะคะ จากบริษัท Alien Technology มีน้องตัวเขียวอยู่ด้านหลังด้วย อย่าลืมไปทักทายน้องสีเขียวนะคะ Alien Technology ก็จะมีความเชี่ยวชาญด้าน Inspection Machine Vision หรือว่า IoT นะคะ กลุ่มที่2เนี่ยเราจะจัดว่าเขาเป็น SI กลุ่มดิจิทัลหรือว่ากลุ่มซอฟต์แวร์ก็ได้ค่ะ ทำนะคะ SI ทำคนเดียวคงไม่ได้ ไทย Electroplater หรือว่าผู้ประกอบการสถานประกอบการชุบโลหะต้องทำร่วมกันในการกำหนดโจทย์แล้วกำหนด requirement กำหนดทิศทางขององค์กรของท่านสิ่งที่ต้องการทำไปร่วมกันด้วย จากการทำงานนะคะเพราะว่า สถานประกอบการชุบโลหะสามารถแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ โดยคร่าวก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเขายังไม่มีความสามารถด้านการเก็บ Data และต้องการจะมีระบบเซ็นเซอร์หรือว่าระบบตรวจวัดบางอย่าง ให้เขามี Data ที่ไปสามารถทำการวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ได้ต่อไปนะคะ กลุ่มที่2เนี่ยคืออาจจะเป็นกลุ่มที่มีวิศวกรเก่งๆ หรือว่าดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์ มีแดชบอร์ด มีการเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่กลุ่มเนี่ยเขาต้องการมองหาต่อก็คือการใช้ประโยชน์จากข้อมูลหรือว่า Data ที่เขาทำการเก็บเรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นถ้าเขาเริ่มทำได้แล้ว เขาจะเริ่มมองหา funding support อาจจะเป็นทาง BOI เพื่อทำการขยายสเกลในสิ่งที่เขาทำได้แล้ว อาจจะจาก1ไลน์ไปเป็นหลายๆลายการผลิตต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดเป็น 3 กลุ่มหลักค่ะ พันธมิตร เทค ทุนทำนะคะ เพื่ออุตสาหกรรมชุบโลหะไทย หรือว่าผู้ประกอบการในประเทศของเรานะคะ ก็เพราะฉะนั้นจากสไลด์นี้ก็คือทุกท่านคือมิตรีค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้มา ทำงานร่วมกัน แล้วก็มามีเวทีที่แห่งนี้ให้เราได้พูดคุยกันค่ะ ก็อันนี้ขออีกนิดนึงพอดีพอได้คุยเรื่องนี้กับอาจารย์ทางอาจารย์ยุทธนันท์ทางสมาคมเทปเน็ตนะคะ อาจารย์ก็บอกว่า มันดูจะมีความเกี่ยวข้องกับ Triple Helix Model ของ Innovation ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นจากอาจารย์ยุทธนันท์หรือท่านอื่นๆ ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคการวิจัยนะคะ Academia ไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยหรือว่าศูนย์วิจัยต่างๆ ก็ตามนะคะ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ government หรือว่าภาครัฐนะคะ ในการที่จะสนับสนุน innovation นะคะ มันคล้ายกับของเรายังไง ถ้าสมมติว่ามาดูความสัมพันธ์ของ 3 องค์คาพยพเนี่ย เราอาจจะเริ่มคิดว่า โอเค 3 สิ่งร่วมกัน 3 องค์ประกอบร่วมกันทำเริ่ม actually ทำยังไง มันก็คือ tech ใช่ไหมคะ สถาบันวิจัยก็คือ provide tech in government หรือว่าภาครัฐ provide ทุนใช่ไหมคะ BOI NIA หรือว่า ITAP หรือว่าบพขและทำนะคะ ก็คือต้องเป็นการทำร่วมกันระหว่าง SI แล้วก็ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเทค ทุน ทำค่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเรื่องของคอนเซ็ปต์มิตรีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ